ขยับมาดูเรื่องนี้กันบ้างนายอัจฉริยะครับออกมาแฉเส้นทางการเงินของผู้กำกับตรวจคนเข้าเมืองที่ช่องเม็กว่ามีการไปไถตังนักท่องเที่ยวแล้วก็ส่งส่วยไปให้ทีมงานของบิ๊กโจ๊กมูลค่ากว่า 50 ล้านบาทครับ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมยื่นหนังสือร้องเรียนตำรวจกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบขอให้สอบสวนคดีที่ผู้กำกับตรวจคนเข้าเมืองด่านช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีเรียกรับเงินจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าด่านชายแดน นายอัจฉริยะบอกว่านายตำรวจคนนี้เนี่ยเอาเงินส่งส่วยให้ทีมงานของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยโอนเงินเข้าบัญชีม้าชื่อของนายพุทธิพงศ์ซึ่งเป็นผู้ต้องหาบัญชีม้าเชื่อมโยงกับมินนี่และเว็บพนันออนไลน์พบว่ามีการโอนเงินกว่า 50 ล้านบาทครับ
บัญชีม้าจะหมดได้ยังไงในเมื่อมีคนสนิทของบิ๊กโจ๊กไปเปิดบัญชีไปบังคับประชาชนผู้บริสุทธิ์เปิดบัญชีม้าถูกไหมอันเนี้ย ผมอยากให้เห็นภาพเรื่อยๆเดี๋ยวจะเห็นเองว่าที่ผมพูดเนี่ยนะครับ นะ เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปมีพยานหลักฐานอย่างแน่นหนาในการมัดกระบวนการเหล่านี้ทั้งหมด
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีการเปิดตัวละครตัวใหม่เป็นอดีตนายพลมือขวาของบิ๊กโจ๊กที่ได้รับเงินเดือนเดือนละ 50,000 บาทจากบัญชีม้าแลกกับการไปล้วงข้อมูลลับคดีสำคัญในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาให้กับเครือข่ายของบิ๊กโจ๊กเพื่อมาเปิดเผยสู่สาธารณชนนะคะซึ่งทำให้เกิดความเสียหายเพราะว่าเป็นการนำข้อมูลลับทางราชการเนี่ยออกมาเปิดเผยส่วนเรื่องที่ทนายอนันต์ชัยชัยเดชบอกว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์จะเปิดในวันที่ 5 ตุลาคมนี้เชื่อว่าก็คงไม่มีเพราะว่าถ้ามีหลักฐานก็คงเปิดไปแล้วที่พูดออกมาว่ามีหลักฐานอาจจะเป็นเพียงแค่การต่อรองกับใครบางคนเท่านั้นที่บอกว่ามีใบสั่งให้หยุดทำคดีมองว่าไม่มีผู้ใหญ่คนไหนจะไปกดดันเพราะว่าตามปกติเวลาทนายอนันต์ชัยเนี่ยเขาคุยเรื่องสำคัญกับใครมักจะมีการบันทึกเสียงและก็เชื่อว่าเรื่องคดีคงไม่มีใครกลั่นแกล้งทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานจึงอยากจะให้ทนายอนันต์ชัยมีความเป็นมืออาชีพไม่ใช่ทำงานเอาใจลูกความแบบนี้
ขณะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยเรื่องคดีความนะครับว่าไม่ได้กังวลอะไรในส่วนของตนก็ไม่ได้มีคดีอะไรแล้วมีแค่ลูกน้อง8คนที่ต้องสู้คดีกันต่อขณะที่บิ๊กเซอร์ไพรส์ที่ทนายอนันต์ชัยบอกว่ามีเนี่ยบิ๊กโจ๊กยืนยันว่าไม่รู้เรื่องต้องไปถามทนายอนันต์ชัยเอง
ค่ะ
ส่วนจะมีการถอนทนายอนันต์ชัยจากคดีหรือไม่นั้นบิ๊กโจ๊กบอกอย่างนี้ครับบอกว่าณตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการแต่งตั้งให้ทนายอนันต์ชัยเป็นทนายของตนเลยด้วยซ้ำไปฟังครับ